โอ้ยวันนี้ มารอแต่เช้าเลยโอ้ย โอ้ย ขนมหมดแล้ว ขนมหมดแล้วกินไปเมื่อวานหมดแล้ววันนี้ เมื่อกี้กินนิดเดียวเองหมดแล้วนะ อืมทำหน้าสงสารเหรอ ขาว ไม่มีขาวอืมทำไมดูแลน้องๆนะ นี่ เป็นยังไงเดี๋ยวนี้ฮะมาหอมมาถ่ายอย่างนี้ฮะ นั่งพับเพียกเลยนะนั่งพับเพียกเลยนะ ไงประตูกูประตูกูอย่าแฮนอย่าแฮนเออ อืม อ่ะเหลือนิดเดียวคอยกินกันเดี๋ยวเอาให้ อ๋ออ๋อเดี๋ยว อืม เอาเอา เอานี่เอานี่นี่ อืมอืมอืม หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นั่งหมดเดี๋ยว นั่งแบบสงสารเลยวันนี้ขนมเบิดแหละ นั่งแบบสงสารเลยบ่อืมเออนั่งลังคอย เออนี่กัดเขาอย่างเดียวสองขานี่จนเขาปกล้าเขาไก่น้ำ
โว้ย
อืม
ผมปากบัดนี้ไปวัน
อืม ใครว่าเนี่ยนั่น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 ไอ้ไอ้ไอ้ คือสกัดเขาเก่งแท้อืม นี่กัดเพื่อนเพื่อนนี้หมดแล้วสองขาห่วงของมากดู ไอ้หมีขาวก็ทำหน้าสงสารโน่นมันก็นั่งรอแบบพับเพียบเลยโน่นเห็นไหม อ่า เป็นยังไงคือกัดหมูเก่งเด้อฮะไอ้ยัง กัดแต่หมูอืม เขาให้กินท่านอยู่ดอก อืมนอนถาเลยวันนี้ เฮ้ยเนาะ นู่นเขากิน กินอิ่มแล้วไปกินน้ำโน่นโน่น ดูทำหน้าหักโดนดุแต่เช้าให้กินแล้วกัดกันดู ทะเลาะกันเองเห็นไหม ดูทำหน้าเศร้าเลยโน ให้กินแล้วทะเลาะกัน กัดกันโน่น ไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยโน่นเห็นไหม ดูไอ้นนก็ทำหน้าเศร้าดูดูนอนเฝ้าอยู่นอนเฝ้าไม่อาหารไม่กิน โดนดุตั้งแต่เช้าเลยให้กินแล้วกัดกันอืม ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าเลย โน่น เป็นอะไร เห็นนู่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 นเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเมื่อกี้โดนดุแล้วไปแล้ว เห็นไหมเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอ่ะขึ้นมา อ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา อืม อืม โน่ ทำนาสงสารโอ้ยนน